ส้มผักเสี้ยนฝรั่งค่ะ รสชาติ ขอบอกเหมือนเมืองไทยเป๊ะ ส้มผักเสี้ยนกับตำบักหุ่งนะคะ มามามาอืมพี่น้องเนี่ยมันเข้ากันไม่รู้จักแนวแซ่บส้มผักเสี้ยนกับตำบักหุ่งสุดยอดผู้ใดขอมาขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ พี่น้อง สวัสดีค่ะมื้อนี้สิพาสุขุสุคนมากิน ส้มผักเสี้ยนในตำนานค่ะ เป็นแล้วค่ะ เป็นแล้วมามาค่ะ มาเปิดผ้าอบเลยค่ะ เบิงเบิงแต่สีนี่เป็นแล้วค่ะ มีข้าวไข่เจียวค่ะข้าวไข่เจียวแล้วก็สิกินกับน้ำพริกแมงดาค่ะ เพราะว่าเนี่ย อยากกินทั้งอยากกินกับน้ำพริก ทั้งอยากกินกับตำบักหุ่งค่ะ ตามคำขอนะคะตำบักหุ่งกับส้มผักเสี้ยนค่ะ เพื่อนๆขอกันมานะคะ ว่าให้กินอันตำบักหุ่งกับส้มผักเสี้ยนให้เบิ่งแหน่ซั่นว่าโอเคค่ะมา เปิดกลางสวนหลังบ้านเลยค่ะ มา นี่เอาใส่นี้เป็นตำถาดไปเลยค่ะ เป็นตำถาดไปเลยเนาะนี่ค่ะ นี่ค่ะ มามามาครัวอีสานจะกินข้าวก่อนนะคะ จะโซยข้าวก่อนขออนุญาตใช้สิใส่มือหรือใส่ช้อน ทั้งมือทั้งช้อนเอาเอาลงไป มาค่ะมาคำแรกเดี๋ยวจะชิม อันนี้สักก่อนว่ามันเป็นหรือยังนะคะอ่ะอือหือเป็นค่ะ เป็นจะกิน เนี่ยค่ะ ข้าว มาค่ะมาข้าวเจ้า ค่ะ มื้อนี้กินกับน้ำพริกนะอืมอืมมา น้ำพริกแมงดาค่ะ สุดยอด มาค่ะมาแซ่บๆน้ำกันหวายเข้ากันสุดๆเลยค่ะมา เบิ้งสิโซยให้เบิ้งคำนี้ อือหืออืมเห็ดเอ่ม King Oyster ลิงจี้นะคะกินกับเจียวเข้ากันเมนูสองใจค่ะสุดยอด มาค่ะพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกันนะคะเนาะอืมสุดยอดนี่ค่ะมามามึงโอ้โหส้มผักเสี้ยนฝรั่งค่ะ รสชาติ ขอบอก เหมือนเมืองไทยเป๊ะเหมือนบ้านเขาเป๊ะเลยค่ะเนี่ยกินกินให้ดูแล้วค่ะ เพราะว่ามันแซ่บขออนุญาตใช้มือแล้วค่ะเด้อมันจังสิแซ่บ ถึงครัวอีสานจะกินข้าวเหนียว ก็ใช้มือค่ะ แต่ว่าข้าวเจ้า มันอยากใส่มือนะ มันไม่ถนัดเพราะว่ามีส้มผักเสี้ยนนะ มันไม่ค่อยถนัด บันไดมันก็ต้อง ใช้มือค่ะ โอ้โห แบบสุดยอดอ่อนมากเลยค่ะแซ่บ เนี่ย มันมา เอาไปต้มแบบ ใส่กระดูกหมูโอ้ลืมบอกค่ะ ทอดไข่ใส่ใบกระเทียมป่าสุดยอดค่ะ ใครอยากลอง ลองดูนะคะแซ่บ เนี่ย ทอดไข่ใส่ใบกระเทียมป่าค่ะ ที่ครัวอีสานไปเก็บมา เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเก็บ อีกนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นดอกแล้ว จะไปเก็บดอกมันมากค่ะ ลืม เห็ดค่ะ เห็ดพระราชา oyster เป็นอารมณ์แบบว่า อยากกิน อยากกินข้าว อยากกินส้มตำอยากกินผักดอง ได้เบิร์ดเลยค่ะ ครบหมดเลย มา ลุย มามา ครัวอีสานอยากไปเก็บอีกอยู่ค่ะ มันสิได้บ่ คือมันสิเป็นดอกเบิดแล้ว จะไปล่องเทียง ไปเก็บอีกกันนะ มันแสบไหม เดี๋ยวสบายบ่ได้แช่แข็งดอกค่ะบ่หอดแช่แข็งดอก มันหมดตั้งแต่ หมดตั้งแต่เนี่ย มันเป็นเนี่ย <laughs> แบ่งแบ่งเพื่อนๆกินค่ะ อืม แบ่งเพื่อนๆกิน กินนำกันเนาะค่ะเนาะ อืมแซ่บ เบื้องยอดเขาอ่อนๆเลยค่ะ อ่อนๆอวบๆไม่แข็งนะคะ เพราะว่าเราไปเก็บมา มันพอดีเลยค่ะ ส้มผักเสี้ยนณ england นะคะ มา ผัก ทุกอย่างที่ครัวอีสานไปเก็บนะคะ กินได้หมดค่ะ เพราะว่า ศึกษามาแล้วค่ะ พี่ๆคนที่อยู่นี่เพิ่นว่ากินได้ค่ะ แล้วก็ ไปเปิด YouTube เบิ่งก็ได้เลยค่ะ เพราะว่าเราศึกษามาแล้วนะคะ ว่ามันกินได้ค่ะ อืม ออกมาเลย นี่ หมดไปแล้วถุงหนึ่ง ข้าวหมดไปแล้วหนึ่งถาดค่ะ อยากจะโซยอย่างเงี้ย ส้มตำ นี่ค่ะตามคำขอ ส้มผักเสี้ยน ส้มผักเสี้ยน กับตำมะฮุงนะคะ มามามา อืม พี่น้อง เนี่ยมันเข้ากัน แซ่บหลาย หวาย จะไปเก็บมาอีกกันนะ ครัวอีสานจะซดน้ำ ป๊าด นัวมากค่ะ นัวมากสุดยอดเลย เดี๋ยว โอ้ย เดี๋ยวสิไปเก็บ เป็นดอก เอาล่องมาคั่นเบิ่งบ่ค่ะว่าคันมันเป็นดอกค่ะ เดี๋ยวสิจะไปบุกเป็นดอกมาคั่นเบิ่ง อืม ป๊าด พี่น้องเอ้ย บ่รู้จักแนวแซ่บ ส้มผักเสี้ยนกับตำบักหุ่ง สุดยอด สุดยอดเลยค่ะ ผู้ใดขอมาขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ แซ่บมากพี่น้อง ใส่มะเขือด้วย อ่อนๆนัว ส่วนทอดน้ำ น้ำส้มผักค่ะ อืม เห็ดอันนี้กินก็ เอ่อลวกก็ตำบักหุ่งแซ่บค่ะ เหมือนหัวหอย ครับ เพื่อนๆ พี่น้องคงจะ ใกล้สิเบื่อ บันทึกอัน ส้มผักเสี้ยนกันแล้วนะคะ แต่ว่า มันแซ่บอีหลีค่ะพี่น้อง มันแซ่บแบบว่า เฮาหากินบ่ได้ง่ายๆเนาะค่ะเนาะ ปีละเทื่อไหมค่ะ มันก็เลยแบบว่า ครัวอีสานก็เก็บเองทำเองแล้วก็ กินเองกับแซ่บค่ะ เพราะว่ามันมัน มันมีความจังไดล่ะค่ะ ความแบบว่าภูมิใจเนาะว่า เราเก็บมาเรารู้ว่าเราทำสะอาดแล้วก็ เฮารู้นะคะว่ามันมันมันปลอดภัยนะคะ ไปเก็บเฮาก็บ่แม่นเก็บ สุรุ่ยสุร่าย สะอาดมาก อืม ถ้าผู้ใดเบิ่งอั่นครัวอีสาน เฮ็ดอัน เนี่ย ส้มผักเสี้ยนเนี่ย ล้างจักว่าจักน้ำพี่น้องรู้บ่คะอืม จนน้ำใสติ่งหลิ่งเลยค่ะ อืม ถ้าเราทำเองอะเราจะรู้ว่า มั่นใจนะคะ มั่นใจ ความสะอาดเนาะ เริ่ม สิอิ่มแล้วค่ะ เพราะว่ากินข้าวด้วยไข่เจียว น้ำพริก อือหือดูนะ ลวกขนมจีนนะ ยังไม่ได้กินแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวต่อค่ะ เดี๋ยวต่อ ซดน้ำ โพดโพ โอ้โห แบบนัวมากเลยค่ะคันมันมีข้าวเหนียวนี่จ้ำแล้วเด้อค่ะจ้ำเป๊ะ แซ่บค่ะแซ่บส้มผักเสี้ยนก็ตำบักหุ่งสุดยอดโอเคนะคะสำหรับมื้อนี้กับไปก่อนค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะสำหรับทุกคนที่มาให้กำลังใจนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ